ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสองพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองพี่น้องพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ กสิพามากินเนี่ยค่ะ ตำ ปลาร้าของเฮาเนาะ กับเส้นเล็กนะคะ อันเนี้ยเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กไอเส้นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แล้วก็สิมีผักลวกนะคะ สตอแล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็หนังไก่เนาะ เอาบรรดาผัก
อืม
อุ้ยคนบ่เห็น
บรรดาผักมีหยัง
อืมผักนี่ยังแน่พอนะ
อันนี้
สารพัดสารเพ
เออ ผักหลายอย่างนะคะ ดอกหอมก็มีนะคะ ผักผักพายผักกาดจองนะคะ
มะละขี้นก
มะระขี้นกค่ะ
อุ้ยคือบักพริกแห้งอีกได้นี่ มึงเด้อพี่น้องพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ เป็นตาบ่เผ็ดเด้อแต่เผ็ดบักพริกร้านนี้สิบอก มากินเลยค่ะ
กินได้
อืม สุดสัตว์ คุณบ่เห็นอันนี้เนาะต้องขึ้นสิ เออเห็นอยู่หรอกเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
อืมเห็นเอาหลด
อืม อืมแน่มึงสีจืดนะคะ รสชาติบ่จืดนะคะ
อืม อันนี้เส้นเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยเหนียวดีเทวะ เนี่ยค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวแซ่บด้วยค่ะที่ปกติตำสั่วใส่กันเนาะแซ่บแห้ง อันวันนี้คือว่าตำห้อง
อืม
มันลวกก่อนนะนะก็เรียกว่าตำ
อืม
เปิดไฟหน้าบ้านด้วยลูก อืม น้ำหอมลน
อืม
พี่น้องเบิ่งหน่วยมาละ ไปตาหักแห้ง
ตะสะอ่อน
อืม อืม เล็กพริกขี้หนูอยู่นะคือขมปีเลย มาละน่ะ
อืม
อืม ขมดีเป็นตะไนาย
อืม พี่น้อง
อื ม
ดึงดึง
อืม แซ่บ กินกับขนมจีนหวาน
<laughs> เตรียม
เปลี่ยน เป็นรสชาติเด้อ
กินต้องกินอะไรกัน
เลิกงานมายามใดฝนตกยามนั้นพี่น้องเอ้ย หอยคือคำใหญ่แต่ละคำนี่ โอ้
แต่ใหญ่อยู่
เนาะ จ้างแม่มาเถอะแซ่บ
นี่สตอ
มันสิเข้าปากได้บ่ล่ะ
ได้
เอ้ามันคือบ่เข้าได้บ่ได้เกลือ
อืม นี่ก็นั่งใกล้นะคะ ชอบกรอบค่ะชอบไก่ทอด
อืม อืมต้นทุนให้ยังเหลืออยู่ บ่พานอนไกลกันเด้อ จักสะอมจักสะต่อเด้อค่ะ อืมไปนำกันลองซอง จักสะอมทั้งสะต่อ
กลิ่นแรง
อืม
จนมันนั่น ผักไทย
มาละอีก
เออ
อืม แต่กี่โต๊ะมันแคบ ต่างแนมบ่เห็น ใบนี้โต๊ะใหญ่แห้งพี่น้อง จะโต๊ะใหม่มากค่ะ
มี กว่างก็น่าจะเต็ม
อืม ใหญ่โต๊ะใหญ่มากบัด กว้างมันได้ก็เต็มออกไปเรื่อย อืมอมอะไร
อืม อมอันอันนั้นตำบักหุ่ง
อืม แซ่บเนาะ
มันนิ่มเลย
อืม นิ่ม เงาหมูนาพัดมีกินก็ตำหง
อืมแซ่บ
แต่ยี่ห้อนี้นุ่ม อีกยี่ห้อหนึ่งก็บ่นุ่ม
ดอกบัวยี่ห้อ บ้านเฮากิน
อืม เกิดมาก็เห็นโลด
<laughs> ยี่ห้อดอกบัว
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะ
กินไม่ได้หน่อย
อืม กินมาได้หน่อย
อืมมึงเนี่ยพี่น้อง เส้นนิ่มดีฮะ
อืม
อืม
นั่นละ
ผมบ่
อืม ขมจนเศร้าขมอ่ะ ขมจนบ่เผ็ดอ่ะ กินหอดบ้านเด้น้อยยามนี่พี่น้อง ปลากันหลายแห้ง
ปลาลงดี
อืม มันพันลง
มันลงมา
อืม
มาแล้ว
มันพันลง
มันแห่ขาดมาก็ลงแล้ว
เออแม่น
มันแห่ขาดไหม แม่ว่าปล่อยปลา ปลาไปเลย
ไปดิ
ปล่อยอีนี้แล้วปะปล่อยได้บริเลี้ยงแล้วปะ มันแห่ขาด
อันฝนตกแห้งนะพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อ สองพี่น้องก็เปียกฝนทุกมื้อละค่ะ
เปียกคู่มือเปียกเศร้าเปียกแรง
โควิดก็จนเศร้าหยานเนาะ
เป็นยัง ยังเศร้าแบบ
เนี่ยน้ำท่วมเนาะ
ยามตอนแห้ง
หน่วยมันเป็นตาหักแห้งค่ะมึงเนี่ย
อืม
กินเทียสองหน่วย
อ้าว
อืมอร่อย
เหนื่อยหน่อย
อืม แต่ว่าความขมมันนี่สุดยอดเลย ดีตากันเด้อ
อย่านะ
อืม
อย่าดีดนะ อย่าซีดบ่
อืมกูบอกเลยจะซีด
อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้องอืม
ตำสวยให้กันแกอย่ามันขาด จะกระแสบได้เลยเนาะ
ลวกโดนมัน โอ้พี่น้องเป็นสีเป็นจังซี่
พริก แห้งเนาะ
พี่ดิบใจสั่นสามหน่วย พี่หน่วยตั้งหน่วย พี่แข็งตั้งหน่วย
ไม่นับ ตำโขบเลย
เสียงเพื่อนบ้านนะคะ
เขาเป็นยังกันเนาะ ข้างบ้าน พระเจ้าเรียกสลองมันเกิดลูก มันสิได้ไปเป่าเข้มเขาบ่เฮา
ไม่ได้เป่าแล้วเล็กหน่อยหลาย เล็กหน่อยหลายเมื่อนั้นในเขามาดีไทยในบ้าน
เผ็ด
ปลาก็เจอจ้ะ
เป็นทุ่นเด้อค่ะ กินยำได้กะวาน
ว่าเนาะ
ดีตากันซะเนาะ
ได้เนอะ ลูกชิ้นกับเนื้อเดียว
อืมลูกชิ้นแซ่บ ว่าลูกชิ้นปลา
มันเป็นลูกชิ้นแซ่บ
อืม
ชิ้นปลา ตีเอง เป็นเองต้มหมูเอง
อืม จบไม่ต้องจ้างหลายคน
อืมพี่น้อง
อืม
ปากปากเขาสั่นนะ
ไพ่ได้ตำ
ตามแล้วพ่อใส่บักพริกผู้ใดใส่บักพริก
เออ อืม
แต่แพ้ไปยิบตามหน่อย นอกนั้นเป็นใส่บักพริกแห้งหน่อยดู
อย่าโทษการใส่น้ำกำ
บ่บ่ได้เบิ่งน้ำกัน
อืม
ตามอย่างเดียว
คนละครึ่ง
อืม กินปลา
ใส่ดู
แซ่บ มันบ่ข้าวเลยมันบ่ปกติมันสิ
อืม ข้าวข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิด
นี่ห่อนี่แซ่บ จังหวะมันแพงอ่ะ แพงก็ลูกเรียมไอ้ลูกยาวๆ
อืม
อันนี้ห้าสิบห้าบาท
ถึงว่ามันคนละราคา
อืม
ของแพงเนี่ยมันย่อมแซ่บเสมอ
ก็บ่เสมอไปหรอก
อืมพี่น้อง
คือไปแต่งเมียเดี๋ยวพี่น้องค่าดองแพง
ก็บ่แซ่บแล้ว
อืม
อืม
ยืมกันค่าเดียวก็เลิกกันเพิ่นว่ะ คือ คือผู้บ่ได้แต่งกันยืมกันเพิ่นเป็นหยัง เนาะ
เป็นอยู่ อืม เนี่ยมึงกันแน่
น้อย
พี่น้อง
ตาสั่นบ่ล่ะปากสั่นบ่ล่ะ
พี่น้องเห็นบ่ น้ำตาหอนเลย
ปากแดงบ่ล่ะ
ไม่ได้ว่าแซ่บ
อืม
เนี่ยดอกมาสดอันเนี้ย มันหอน
อืม อืมเผ็ดสตอ กับเผ็ด
บอกไป
อีหลี
มันมีบ่เผ็ดสตอ
อืมปวดแม่งทุกอย่างอะเผ็ดแห้ง
พี่น้องเอ้ยเผ็ดหลายจน ว่าสตอเผ็ดแบบ
ดีนะบ่มีน้ำใหม่
ผลไม้ เผ็ดกว่าเรา
กินยังกับเผ็ดตัวเนี่ย อืม เผ็ดอันนี้ปะ
ขอแข็งอืม ขอแข็งบ่
เผ็ดดอกหอม
มันต้องแข็งบ่
ฮะ แข็ง
เออ ทางคืน
กูเวฟมัน
โอ้เวียบ
กูใส่ผ้าอยู่
เวียบแล้วแต่เช้า
บ่
เวียบอีกบ่
อืม
ถึงว่า มื้อเช้ามันกินข้าวเวียบ
แล้วก็ได้กินในซ้ำมันอ่ะมันแข็ง
ถึงว่าว่าอยู่คือบ่กินข้าว
ไดเอท
เป็นหยัง บ่กินข้าวอ่ะ
อืมเริ่มรัก <laughs> ไม่ค่อยหิวเลยนี่พี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่ากินกับ
วิ
เขาติดมือ
อืม
เขาติดมือกินเขาว่าไง
ว้า
กินบ่เป๊ะกับท้องอืดแม่ตำบักหุ่ง
แม่นอยู่บ่
อืมแม่
อืมอืมนั่นก็แม่น อืม อืม
<laughs> อิหยัง
ลูกศิษย์เขาอะไรเขาข้อ เกือบแล้ว
เกือบแล้วพี่น้อง
อืม
เกือบแล้ว
เดี๋ยวเป็นข่าว
เกือบบริได้มีแล้วเกือบไปโรงพยาบาลแล้ว <laughs> โอ้อันนี้ร้องหอน
ว้าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิคว้าโตไปไห้ว่าไม่ยังหรอก ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะสิเบิร์ดล่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวนั่นไม่ได้ค่ะเป็นกำลังใจสองพี่น้องเนาะ ไอ้เลิกงานเด็กกับมาไทยให้เบิ่งค่ะย่านนั้นพ่อแม่พี่น้องกินหอดเนาะมันเป็นยังดอกเงา ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ